ยกสูงบ่คะเนี่ย
นะครับถ้ามียก3ครับ
ยกสาม
ใช่ ยก3มีปีกนกก้อนโชก
ตัวนี้เขายกมาแล้วป่ะนี่ เออ
ตัวนี้แมนครับยกมาแล้ว2 นิ้วครับ แต่ว่าบ่ขึ้น
ยกบ่ขึ้นเลยมาเปลี่ยนใหม่
แมนครับ
โอเค เปลี่ยนจากยก2.5มาเป็น3ป่ะนี่
แมนครับ ยก2แต่ขี่ไม่ได้
เออ ขี่บ่ได้เลยต้องมายกใหม่อีก
แมน กระด้าง
เอาเฮ็ดหม่องหนึ่งบ่จบมาหม่องใหม่อีก
มาที่เรารับจบ
สนุก สนุกเสียเงินเจ้าของรถ นี่บ่อุปกรณ์ยกทั้งหลายแหล่
ใช่ครับมีโชคหน้าโชคหลังปีกนก แล้วก็ก้อนรองหน้าครับ
นี่ก้อนร่องหน้าสองก้อนนี่
แมนครับ
โอ้เปลี่ยนหนักอยู่ตัวนี้
ทีเดียวจบครับ
ใส่อีกโดน
แมนครับผม ก็คือความสูงของรถมันสูงหลายกะโชคเก่าบ่ถึงก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับระยะสโตกบ่ได้12,000เป็นโชคน้ำมันครับ แมนครับเป็นเบ้า สโตกมันสิซ่านี่มันสิกดเวลามันลงมันสิลงเร็วแต่ขึ้นมันสิขึ้นซ่า
มันสิโยบโยบลงเป็นบ่
แมน มันสิหยวบแต่มันสิบ่โดด
บ่โดดช่องช่อง
แมนครับ
คือถุงลม
ใช่เคยประมาณนั้น
มาเอาพอ แล้ว
ของพ่ออันนี้มีตัวนี้ปีกนกบนต่อลูกหมากเอา
คู่หนึ่ง9,000
แม่น
บาทโธ่
อันนี้12,000
12,000
25,000ชุดนี้
ชุดนี้ทั้งหมดเนี่ย25,000
แม่นครับพร้อมติดตั้ง
โอ้ยผู้มักอีหลีพุ่นละมันจังมันได้มาเฮ็ดเนี่ย
ก็ นี่ฮะ สองก้อนครับ คำนวณเลยครับก้อนละ2 นิ้วแล้วมันไม่ขึ้นนะครับตัวนี้มันไม่ขึ้นครับห้ามทำครับ ก็คือปีกนกล่างตัวนี้ครับมันสุดแล้วครับ มันสุดแล้วมันล่วงมาได้ครับถึงนุ้นจะก่อนมันก็อยู่ทำเก่าครับระดับความสูงรถบอมีสูงกว่านี้นะครับอย่าไปหาไซไลน์แบบนี้นี่ครับระยะสโตกของโชคมันไม่พอครับนี่ฮะโชคแตกเบิร์ดครับนี่พังเบิร์ด นี่ฮะ ตัดใบตัดแสดก นี่ด้านหลังครับ
ไม่รอดบ่ล่ะผมว่า
ผมจำเลย ผมจำเลยเนี่ยครับ ของเก่า โอ้โห หล่อแล้วครับแล้วก็เก็บซุ้มนิดหน่อยตรงที่ มันติดตรงไหนก็ปาดครับ